สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปลกดีนะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันสำคัญทีเดียวนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้ สิบแปด จะมีม็อบใหญ่ แต่ว่าพยายามจะซื้อของซื้ออะไรหลายๆอย่างหลายๆร้านนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ลด <laughs> ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออผมก็แปลกดี คิดไปคิดมาไม่ซื้อดีกว่านะครับ จริงๆ เมื่อวานนี้ได้มี Clubhouse ของคุณหมอประสิทธิ์นะครับ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชนะครับ จริงๆผมไม่รู้จักท่านส่วนตัวนะครับ แต่ท่านก็เป็นหนึ่งในกลุ่มหมอที่ให้คำปรึกษานะครับ แล้วผมก็เห็นว่าท่านออกมาอธิบายอะไรเนี่ยดีนะครับ แต่อยู่ในขอบเขตที่อธิบาย ครั้งล่าสุดเนี่ยแกมาอธิบายเรื่องวัคซีน วัคซีนนะครับ แต่ไม่มีเหตุผลเรื่องซีโนแวค แต่พอมาเมื่อคืนนี้ Clubhouse ระหว่างแพทย์กับนักศึกษาแพทย์ของกลุ่มมหิดลที่ฮือฮาพอสมควรนะครับ เป็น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 ครั้งแรกนะ ที่กลุ่มหมอที่ปรึกษาวงเล็บบางคนเรียกว่าหมอขุนนางนะครับ ซึ่งซึ่งเท่าที่ผมจับความได้แล้วก็เท่าที่จำความได้นะฟังคุณหมอประสิทธิ์ครั้งล่าสุดเนี่ย น่าจะสักสองสักสักสองอาทิตย์เนี่ยมาอธิบายเรื่องวัคซีนแต่ละอันเป็นยังไงเป็นยังไง แต่ไม่ได้ตอบคำถามที่สังคมต้องการ แต่ว่าวันนี้วันนี้ผมว่าเป็นเป็นหมอในกลุ่มที่ปรึกษานะครับ แล้วตัวคุณหมอเองเนี่ยเป็นกรรมการของสยามไบโอไซน์ด้วยนะครับ มาบอกในแนวทางที่เรารู้สึกแล้วก็ยืนยันมา <laughs> ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆ ผมว่าคนที่ฟังเขารับรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปหมดแล้วล่ะ เพียงแต่เขาอยากรู้ว่ากลุ่มหมอขุนนางเนี่ย หรือกลุ่มหมอที่เป็นที่ปรึกษาของสบคหรือที่อยู่เคียงข้างนายกเนี่ยแหละ เขาคิดกันยังไง แต่ผมว่าหมอหมอประสิทธิ์ ผมว่าพูดได้ถูกใจประชาชนนะ ถูกไหม ก็คือไม่มาอวยกันละ ไม่มาพูดอ้อมค้อมละ อันนี้ยิงกันตรงๆ ยิงกันตรงๆเลยนะครับ ประกอบกับผมเนี่ยได้ ตอนนี้ผมดูซีรีส์ใหม่นะ เรื่อง The Good Doctors นะครับ จริงๆเนี่ยผมได้ยินชื่อหนังซีรีส์ The Good Doctors มานานแล้ว แล้วจริงๆผมดูหนังซีรีส์ Doctor เนี่ยมาตลอดสักเกือบยี่สิบปีอ่ะ เอางี้ดีกว่า ตั้งแต่สมัยผมเรียนอยู่ใน สมัยผมเรียนอยู่อเมริกาก็มีหนังประเภทนี้อยู่แล้ว สมัยก่อนก็ อี อาร์ อี อาร์ นะครับ Chicago Hope แล้วอะไร something แถวฟลอริดา จากนั้นมาก็จะมีหนังซีรีส์เกี่ยวกับหมอมาตลอดเลยนะครับ เรื่องที่ สิบเจ็ดซีซั่นแล้วก็คือเรื่องของ Grey Anatomy Grey Anatomy นี่มีหลังจากที่ผมกลับมาแล้วอ่ะ ใช่ไหมครับ อี อาร์ ก็ อี อาร์ นี่มาก่อน Grey Anatomy Chicago Hope ก็หมดไป แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยนะ ก็จะเห็นเกาหลีทำญี่ปุ่นทำ แล้วก็มีหนัง น่าจะเป็นหนังจีนเรื่อง ด็อกเตอร์ X อะไรอย่างเงี้ยทางด้านเอเชีย แต่ผมอ่ะเข้าใจว่า The Good Doctor เนี่ยผมเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ในใน Netflix ว่า ก็เป็นเป็นหนังซีรีส์เกาหลี ผมก็ไม่ได้ดู นะครับแล้วเพื่อนผมก็บอกว่าให้คุณไป Subscribe เอ ไอ เอส Play สิไปจ่ายแล้วก็มีดูซีรีส์ The Good Doctor ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ช่อง Fox อะไรทำนองนั้นอ่ะเป็นหนังฝรั่งตอนนี้ก็สาม สาม สามซีซั่นเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้แวบไปดูเพราะมันติด Top สิบ ของ Netflix Thailand เอาวะลองดูหน่อยเว้ย นี่ก็ดูมาหลายตอนละ นะครับ เราดูไปประมาณสักตอนที่สี่ของซีซั่นซีซั่นหนึ่งอ๋อปรากฏว่า หนังเรื่องนี้ ก๊อปมาจาก หนังเกาหลี Good Doctor เกาหลี นะครับ แต่ผมว่ามันก็คงเป็น เป็นอะไรที่แตกต่างเอ๊ะเป็นอะไรที่คล้ายๆกันกับหนังหมอนะครับ ก็ดราม่านะครับแต่ว่ามันก็คงมีเอธิกของความเป็นหมอ ซึ่ง ผมไม่ spoil อะไรมากหรอกผมเพียงแต่ว่าพอผมหนังดูเรื่อง The Good Doctors แล้วเนี่ย ก็เป็น ดูก่อนคือผมมาเตรียมว่าผมจะมาพูดเรื่องคุณหมอประสิทธิ์เนี่ย แล้วก็ผมดูเรื่อง The Good Doctor แล้ว ผมก็ชื่นชมคุณหมอ นะครับที่คุณหมอก็ไม่รู้สิ จะบอกว่ากลับเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนแนวทางในการนำเสนอ คือคือจริงๆในการรักษาหรือในการทำในชีวิตอ่ะ ผมมันต้องมีวิชาการมันต้องมี principle ถูกไหมครับถ้าคุณตัดตัดสินใจ based on ความรู้สึกส่วนตัว หรือประสบการณ์ซึ่งบางครั้ง อาจจะใช้ไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมว่าผลลัพธ์ของการตัดสินใจมาก็อาจจะไม่ ไม่ได้ไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ไม่สำเร็จไม่ successful เพราะฉะนั้นในในหนังด็อกเตอร์ทั่วๆไปผมเชื่อว่าเฮ้ยมันมี principle มันมีหลักการ เราต้องแฝงด้วยดราม่าแต่ทุกอย่างที่มันเป็นแกนกลางของการรักษาเพื่อรักษาชีวิต มันมี principle อยู่เช่นเดียวกันครับ วันนี้ doctors the good doctors ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้รักษาชีวิตคนคนเดียว หมอหนึ่งคนอาจจะรักษาชีวิตหนึ่งคน แต่กลุ่มหมอนะครับกลุ่มหมอที่เป็นหมอขุนนางหรือหมอที่ปรึกษา คุณต้องรักษาชีวิต people lives เติม S ได้เยอะ ประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณเนี่ย มันต้องมี principle มันต้องมีหลักการ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมฟังฟังคำพูดของคุณหมอประสิทธิ์แล้วเนี่ย ผมคือว่าในกลุ่มหมอทั้งหมดเลยนะ ในกลุ่มหมอทั้งหมดที่ผมฟังมาตลอดหนึ่งปีเนี่ย ผมว่าวันนี้คุณหมอประสิทธิ์พูดได้มี principle ที่สุดเลย principle ที่สุดเลย principle ที่ถูกใจประชาชน ถูกใจเรา ซึ่งเรารู้อยู่แล้วล่ะ เออ คือตลอดที่ผ่านมาเนี่ย คนในประเทศ คนทั้งโลกเนี่ย เขาก็รู้ว่าบรรยากาศของวัคซีนมันเป็นยังไง แต่ก็มีหมอกลุ่มหนึ่งที่อยู่เมืองไทยเนี่ย คิดไม่เหมือนหมอทั้งโลก จนผมคิดว่า โอ้โห ไอ้คุณภาพของหมอเมืองไทยเนี่ย ทำไมมันไม่เห็นเหมือนกับคนทั้งโลกเลย แม้แต่สูตรผสมไขว้วัคซีนยังแปลกกว่าอื่นทั้งโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คุณภาพหมอเมืองไทยเนี่ย ทำไมในในขณะที่หมอทั้งโลกเนี่ยเขาจองวัคซีนกัน ถึงแม้รู้ว่ามีความเสี่ยง เขาก็ยังเสี่ยง ทำไมหมอไทยไม่เสี่ยงวะ ตลกมากเลย ผมก็นึกว่า เฮ้ย วิธีคิดหมอไทยเป็นยังไงอ่ะ ถูกไหม จนหมอ จนเนี่ยครับ หมอประสิทธิ์เนี่ย ออกมายอมรับว่าประเทศไทยเราตัดสินใจช้าไป คือตัดสินใจผิดนั่นแหละ ถูกไหมครับ มันควรจะตัดสินใจก็บอกควรควรจะตัดสินใจซื้อไฟเซอร์ตั้งแต่เมื่อไตรมาสสามปีที่แล้วด้วยซ้ำ แค่นี้แหละครับ หมอหนึ่งคน The Good Doctor น่าชื่นชม ผมพูดแค่นี้เองนะครับ มันทำมันทำให้ผมคิดว่า แล้วไอ้ judgment น่ะ การตัดสินใจของกลุ่มหมอเนี่ย ที่เรียกว่าหมอขุนนาง หรือกลุ่มหมอที่ที่ให้คำปรึกษานายกอ่ะ ใช้หลักการอะไร เราอยากจะรู้ แต่ผมเชื่อว่าหมอประสิทธิ์ ซึ่งอาจจะอยู่ในกลุ่มนะ หรือไม่ได้อยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คงไม่มีใครใครให้คำตอบได้นะครับ เพราะว่าการตัดสินใจตรงนั้น มันมีผลต่อชีวิตประชาชน แต่หมอประสิทธิ์ก็บอกว่า เฮ้ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่รับรู้จริงๆ ใช่ครับ ประเทศต่างๆทั่วโลกก็ไม่มีใครรู้ และประเทศต่างๆทั่วโลกเขาตัดสินใจเขาเขาเรียกอะไรหมอ เขาตัดสินใจในการที่จะเสี่ยง ที่จะสั่งซื้อ ที่จะลงทุน ถึงแม้จะรู้ด้วยกฎเกณฑ์เดียวกันที่เราประเทศไทยเรารู้ว่าถ้าพลาดแล้วจะสูญเสียเงิน แต่เขาก็ยอม แล้วเขาก็ได้วัคซีนไป เขาเข้าโคแวคเขาได้ไป แต่ประเทศไทยมั่นใจอะไร เอา judgment อะไรมาบอกว่ามันไม่น่าจะเกิด ประเทศไทยเราดี นี่คือสิ่งที่ประชาชนสนใจ judgment อะไร หลักการอะไร principle อะไร หรือแค่ความรู้สึกส่วนตัว หรือเป็นการเมือง ผมว่ามันมีอยู่แค่นี้แหละ ที่เขาเรียกร้องกัน วันนี้คุณเอาการเมือง เอาความรู้สึกส่วนตัว หรือเอาผลประโยชน์ส่วนตัว มาแลกกับชีวิตของประชาชน โอ้ยผมว่ามันบัดซบนะ เนี่ยถ้าเกิดคุณหมอประสิทธิ์ไม่มาพูดอย่างนี้นะ ผมก็คงค้างอยู่ในใจอ่ะ ผมก็คงค้างอยู่ในใจ แต่ผมผมอ่ะก็เชื่อแบบหมอประสิทธิ์ แล้วผมว่าคนไทยหลายๆคนก็เชื่อแบบที่หมอประสิทธิ์ว่า เฮ้ยมันควรจะสั่งตั้งแต่นั่นแล้ว แต่ไม่มีหมอคนไหนมาพูด แล้วผมว่าหมออยู่หน้าด่าน และอีกหลายๆคนก็คงไม่กล้าพูด นี่แหละครับคือคือ political doctor แล้วผมเชื่อว่าหมอทุกคนเป็น good doctor แล้วผมเชื่อว่าทุกคนผมมีเพื่อนเป็นหมอ ถูกไหมครับ มีญาติเป็นหมอ มีรุ่นน้องเป็นหมอ รู้จักหมอหลายคน ทั้งในในในหลายๆวงการในหลายๆในหลายๆฐานะ <sighs> ผมผมผมก็เลยมานั่งนึกว่า เออเฮ้ยอันนี้มันมันคือ principle อะแล้วผมแล้ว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 ผมก็มานั่งนึกนะว่า จากนี้ต่อไปไล่ประยุทธ์ แล้วแล้ว แล้วอะไรมันควรจะทำอะไรมันควรจะรื้อนะครับ ไปดองแห้งคุยกับชูวัฒน์ในรายการของไวท์ก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องไล่ก่อนแล้วค่อยรื้อแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมก็มานั่งนึกว่า เมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยโอ้ฟังข่าวเกาหลีมันไม่เหมือนเมืองไทยปัจจุบันเลย แต่วันนี้เกาหลีมันคือยักษ์ใหญ่ของโลกทางด้านโทรคมนาคมและอีกหลาย ๆ อย่าง จนวันนี้สังคมเกาหลีสร้างหนังขึ้นมาแล้วสหรัฐเอาไปลอก เหมือนเหมือนเหมือนกับคนไทยอ่ะอย่างเวิร์กพอยต์อ่ะทำรายการเกมโชว์มาแล้วก็ขายไปอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเวิร์กพอยต์คือตัวอย่างที่หนึ่งที่ขายวัฒนธรรมไปเห็นไหมขายตีอะไรหัวท้ายไตก่อนออกไป ขาย The Wall Song ออกไป อะไรอ่ะทีนี้เขาต้องมี principle อะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นสังคมเราเนี่ยขาด principle สังคมเราเนี่ยขาดหลักการขาดวิชาการ แต่มันต้องเป็นวิชาการต้องให้ประโยชน์กับประชาชน แล้ววิชาการของสังคมคือรัฐธรรมนูญ แต่ว่าบังเอิญรัฐธรรมนูญวันนี้มันดูเหมือนว่ามันไม่ให้ประโยชน์กับประชาชน ถูกไหมครับ มันไม่ให้ประโยชน์กับประชาชน มันไม่ให้โอกาสกับประชาชน principle เหล่านั้น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสังคมเราขาดหลักการ สังคมเราขาด principle สังคมเราต้องมีหลักการแล้วก็ต้องมี principle ตรงนั้นนะครับ ก็คงเป็นแนวคิดที่ผมได้จาก หมอประสิทธิ์นะครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมคุณหมอ นะครับซึ่งผมดูแววตาของท่านตั้งแต่ท่านครั้งแรกแล้วผมเชื่อว่าคุณหมอนี่น่าจะเป็นความหวังได้ที่อยู่ในที่อยู่ในสมคส่วนหมอคนอื่นนี่ผม ผมผมไม่ให้ความหวัง เท่านั้นเอง นะครับก็เลยก็เลยมาเล่าให้ฟังหลังจากได้ดูเรื่อง The Good Doctor ถ้า Good Doctors นะครับถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปดูนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีม็อบสิบแปดก็คงเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องขับไล่ต่อไป แล้วถ้าเกิดทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวคงเราต้องมาสร้างหลักการอะไรสักอย่างนึงให้เกิดขึ้น นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ